และในวันนี้นะทุกคนผมนะครับก็จะมานะครับผมใช้เวล1นะครับทุกคนทำตามสูตร FC และสุ่มผลนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ว่าผลที่ผมได้เนี่ยมันจะดีไหมมันจะตามที่แบบว่า FC เขาพิมพ์สูตรมาแล้วเคลมมาให้ผมไหมนะครับทุกคนแบบว่าเอ้ยพี่ได้ผลนี้ได้ผลเนี้ยผลดีๆเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับจะไปสุ่มไปเลย let's go baby ปึ๊บหุ้ยหุ้ยหุ้ยเยเคเอาเรื่อง ก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนเราก็ได้มาอยู่กันใน map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมนะคนหล่อคนเดิมอันนี้โอ้โหทุกคนเป็นไงหน้าตาโคตรหล่อเหลาเอาการนะครับผมทุกคนและในวันนี้นะทุกคนผมนะครับก็จะมานะครับผมใช้เวล1นะครับทุกคนทำตามสูตร FC และสุ่มผลนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ว่าผลที่ผมได้เนี่ยมันจะดีไหมมันจะตามที่แบบว่า FC เขาพิมพ์สูตรมาแล้วเคลมมาให้ผมไหมนะครับทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่ได้ผลนี้ได้ผลเนี้ยผลดีๆเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะได้ตามที่เขาบอกหรือเปล่านะครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go โอเคทุกคนผมก็จะใช้รหัสผมเนี่ยนะครับเหมือนทุกรอบนะครับจะเปิดก่อนเลยนะว่ามาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยดวงผมมันจะเป็นไงนะเปิดมาดวงจะดีหรือเปล่าโอเคครับจัดไปเลยเราต้องบินเนี่ยนะฮะไปก่อนลิงก่อนนะฮะใช้ผลแสงบินไปเลยยึกยักยึกยักด้วยกูโอเคครับมาถึงตัวสุ่มแล้วสวัสดีครับนายจ๋านี่นะครับทุกคนไอหนวดคนเดิมนะครับโอเคเรากดสุ่มไปเลยหวังว่าจะได้ผลดีนะทุกคนจะไปครับทุกคนนะพร้อมกัน3 2 1ไป let's go โอ้โห โอ้แม่งดวงเปิดมาก็ผล spin เลยโอ้ทุกคนครับผล spin what the fuck โอ้โหทำไมดวงผมนี่มันเกลือจังวะ <laughs> เกลือจังวะเฮ้ยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทิ้งนะทิ้งทิ้งทิ้งอยู่ไม่ได้ผลเนี้ยโอ้โหเรารู้แล้วนะครับว่าดวงเราวันนี้เนี่ยทุกคนมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ไม่รู้ว่าทำสูตร SC ไปแล้วเนี่ยดวงจะดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรหัสแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป let's go
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เรามาอยู่กันในรหัสแรกแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำตามสูตรคนแรกเลยดีกว่านะครับทุกคนสูตรคนแรกจากคุณ BSE นะครับทุกคนสูตรเขานะครับ1ผมมีสูตรนะครับก็คือวิ่งวน5รอบซ้ายขวา2ยืนบนหัว3สุ่มผลได้1อะไรวะโอ้ยผมงงสูตรนะเดี๋ยวผมจะสรุปดีกว่านะเอ้ยคือสูตรก็พี่มางงนะครับก็คือว่าให้วิ่งเนี่ย5รอบนะครับผมซ้ายขวา5รอบซ้ายขวาคือยังไงให้วิ่งไปทางซ้ายขวาซ้ายขวา5รอบเหรออย่างละ5หรือเปล่านะครับแล้วก็ยืนบนหัวตัวสุ่มนะครับแล้วก็3สุ่มนะครับมีผลที่จะได้ก็คือมีพระโมจิพิษแล้วก็ระเบิดนะครับผมเดี๋ยวทำไมต้องเอาระเบิดเข้ามาด้วยวะ <laughs> ระเบิดสปินเนี่ยเอาเข้ามากันจังเลยนะครับผมไปทุกคนเราก็ต้องวิ่งวน5รอบนะครับ หรือว่าให้เลือกก็ได้ซ้ายหรือขวาหรือยังไงล่ะ ไปเราวิ่งวนซ้ายดีกว่านะครับน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคจะไปทุกคนเราวิ่งวนก่อนนะครับผม1รอบ2รอบ 3รอบ ไปรอบที่4นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายจะไปแล้วก็ยืนบนหัวตัวสุ่มนะครับโอเคยืนบนหัวตัวสุ่มยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วเลทฮอเลยเอ้ยยังแอกอะยังแอกอะนะครับผมแล้วก็กดสุ่มเลยนะครับจะมีพระโมจิพิษแล้วก็ระเบิดเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตามที่เขาเคมาหรือเปล่านะครับโอเคทุกคนไปจะไปสุ่มไปเลย let's go baby ปึ๊บหุ้ยหุ้ยหุ้ยเยเคเอาเรื่องหุ้ยเอาว่ะทุกคนโอ้โห ผลแรกผลฟินิกซ์ว่ะเฮ้ยโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยสูตรคุณบี้นี่ดีนะเนี่ยเอ้ยเอาว่าเอาว่าเอาว่า let's go let's go เฮ้ยดวงดีอยู่เฮ้ยเอ้ยสูตรนี้ใช้ได้เลยเอ้ยสูตรนี้พันนะครับคุณ BSE สูตรนี้ผมการันตีว่าดีจริงโอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับก็ไปดูรหัสที่2กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นนะครับผลอะไรนะครับไปเลย let's go โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงรหัสที่2กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยดีกว่านะครับว่าสูตรเขาบอกว่าอะไรนะครับผม1นะครับผมแนะนำอันนี้จากคุณไอ้ไหนอ่านแล้วว่าอะไรอะผมอ่านไม่ออกนะครับก็ชื่อตามนี้เลยนะครับโอเคนะครับ1คือวิ่งรอบเกาะเนี่ย1รอบนะ2ก็คือ กระโดดหน้าคนสุ่ม3รอบนะครับผมแล้วก็วิ่งรอบคนสุ่ม3ครั้งนะครับไปทางซ้ายต้องระบุแบบนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเขาได้เนี่ยคือมีมังกรพิษแล้วก็เงานะครับโอ้โห3ผลเป้งๆเลยน้องชายเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคอย่างแรกก็ต้องวิ่งรอบเกาะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งรอบเกาะก่อนนะครับไอ้เจ้าลิงจ่ออย่าตามมานะเว้ย นี่นะครับทุกคนก็มาครบรอบที่ไอ้เจ้าจ่อตัวนี้โอเคครับครบ1รอบแล้วนะครับแล้วก็ให้กระโดดหน้าคนสุ่ม3รอบนะได้เลยเราต้องไปหาไอ้คนสุ่มก่อนนะครับเฮ้ยสวัสดีครับคนสุ่มสวัสดีครับผมมาแล้วครับโอ้ยเห็นผลแล้วแบบใจชื้นว่ะโอเคนะครับกระโดดหน้าคนสุ่ม3รอบนะจัดไปครับ1 2 3แล้วก็วิ่งวนคนสุ่มนะทางซ้าย3รอบได้เลยนะครับอุ้ยตกตกตกโอเค1รอบนะครับ2รอบแล้วก็รอบสุดท้ายไป3รอบนะฮะแล้วก็สุ่มเลยนะครับโอเคมาว่าได้มังกรพิษเงามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับจัดไปเลยสุ่มเลย3 2 1 let's go เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะฟึบโอ้โห เฮ้ยน้องเคมมาสูงเกินนะครับผมโอเคได้ผลแสงนะฮะก็ไม่ถือว่าเกลือนะทุกคนผลแสงไม่ถือว่าเกลือนะครับถือว่าเป็นโรเกียที่ดีนะครับเอาไว้เดินทางสายเดินทางอันเนี้ยเฮ้ยผลที่บินได้2ผลแล้วนะ ผลที่บินได้2ผลแล้วนะเนี่ยโอเคทุกคนก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมสูตรนี้ก็ผ่านไหมผมให้ผ่านแล้วกันนะครับผมถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูรหัสต่อไปดีกว่าทุกคนว่าดวงจะดีหรือเปล่านะครับไปเลยไปดูรหัสต่อไป let's go ทุกคนครับมันมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับทุกคนจำได้ไหมครับเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับก็ได้สุ่มได้ผลฟินิกซ์กับผลแสงทุกคนครับแต่ว่าโน้ตบุ๊กที่ผมเนี่ยเอารหัสเข้าค้างไว้ก็คือว่าเวลาผมออกเซิร์ฟมันจะได้แบบเซิร์ฟยังอยู่ใช่ไหมดันเกิด Roblox crash นะครับทุกคนแล้วเกมก็หลุดไปนะฮะโอ้โหแล้วพอผมเปลี่ยนรหัสเข้ามาเนี่ยคือตอนนี้นะครับผลหายหมดเลยนะครับทุกคนโอ้โห อะไรวะเฮ้ยอยากร้องไห้ว่ะแม่งทุกคนผลผมหายหมดเลยนะครับ <laughs> อยากร้องไห้ว่ะทุกคนโอ้ผลหายอ่ะโอ้โหอย่างซวยนะครับแต่ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมว่าผมได้ผลดีนะครับ อยากร้องไห้อ่ะโอ้โหว่าจะรวมกันดูเท่ๆเย็ดเค motherfucker โอเคไม่เป็นไรทุกคนเรามาเริ่มสูตรที่3นะครับสูตรต่อไปนะครับโอเคก็สูตรจากคุณคนนี้นะที่ผมนี่สูตรมีสูตรดีๆมาแนะนำโคตรดีเลยเฮ้ยเขาเคมางี้เอาดีดีจริงเป้านะครับ1กระโดด3รอบนะครับ2เอานิ้วก้อยกดที่ตัวสุ่มนะครับ3ก็สุ่มเลยได้ทุกผลยกเว้นผลบอมผลหนามนะครับผมทำสูตรนี้แล้วเคยได้หลายรอบมากผลดีอีโอ้โหเอาดีโอ้โหได้อย่างนี้ผมก็ต้องลองแล้วนะครับว่าจะดีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าจัดมาเลยรอบที่1กระโดด3รอบใช่ไหมโอเค1 2 3นะครับแล้วก็เอานิ้วก้อยเนี่ยกดตัวสุ่มได้เลยครับเอานิ้วก้อยกด นี่นะครับแล้วเอานิ้วก้อยเลื่อนด้วย <laughs> มันก็จะเลื่อนช้าหน่อยนะมันไม่ถนัดนะครับโอเคจัดไปทุกคนนำพร้อมกัน3 2 1ไป let's go เอ้ยกดไม่โดนปึ๊บปึ๊บโอ้โหบน diamond motherfucker นะฮะก็ดีนะเขาก็บอกมาอยู่นะครับว่าได้ทุกผลยกเว้นพวก bomb กับหนามก็จริงอ่ะก็ไม่ได้หรอก <laughs> ก็ไม่ได้ผลที่เขาบอกแต่ว่าก็ได้ผลที่แบบดีนะ ดีนะครับโอ้แต่ถ้ามันมีฟินิกซ์มาอยู่ข้างๆเนี่ยแล้วอันนี้มันเรืองแสงมันจะดีมากเลยนะครับโอ้แต่ดีไม่มีอ่ะโอ้โหผลผมหายผมเครียดมาทุกคนอยากร้องไห้ว่ะโอเคทุกคนเราไปดูรหัสต่อไปดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในรหัสที่4นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขึ้นสูตรเลยนะครับผมนี่จากคุณนี่นะครับโบรอสใช่ไหม1นะครับไปเกาะกลางไปดูคนขายผลกดดูผลมังกร กดคำว่าหมดสต็อก5ครั้งนะครับหลังจากนั้นมาสุ่มเอ้ยลองดูนะครับแต่เขาไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าจะได้ผลอะไรนะโอเคทุกคนครับเราก็ต้องไปเกาะกลางก่อนนะครับแล้วมันก็จะเดินทางลำบากนิดนึงนะฮะ ไม่นิดหรอกเยอะเลยโอเคครับทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับผมโอเคมาถึงแล้วมาเลยเราวิ่งมาเลยนะครับแล้วก็มากดดูตัวนี้ใช่ไหมและกดไอ้ตรงสต็อกหมดเนี่ย5รอบได้เลยครับผลมังกรอยู่ไหน มังกรนี่ไหมครับผมนี่วิวก็คือตรงนี้หรือว่าตรงนี้วะใช่ไหมกดคำว่าสต็อกหมด5ครั้งอ๋อนี่ไงสต็อกหมดตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5โอเคหรือตรงนี้วะต้องกดตรงไหนน่าจะตรงนี้แหละถูกแล้วนะกด5ครั้งแล้วโอเคเราก็ต้องกลับไปก่อนเดิมนะฮะกดตายไปเลยจะได้กลับไวๆโอเคครับแล้วเราก็ต้องมาสุ่มนะโอ้โหสูตรนี้นะเป็นสูตรง่ายๆแต่มาดูกันว่าผลเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะไปทุกคนนี่กดมาเลยนะครับทุกคนนับพร้อมกันครับ3 2 1 ไปเลย let's go สุ่ม
สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันปึ๊บฟึบโอ้โหได้ผลไฟนะทุกคน โลเกียอยู่นะครับแต่ว่าสูตรนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยผ่านนะเพราะมันได้ผลไฟไงผลไฟมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าแบบเวลกลางๆไปแล้วเนี่ยผลไฟนี่ก็ไม่ค่อยไหวนะ <laughs> ก็แบบว่าผลก็ดีนะฮะแต่ว่าผมไม่ให้ผ่านนะสูตรนี้ก็แบบเกลืออยู่อะถือว่าเกลืออยู่โอเคทุกคนเราไปรหัสสุดท้ายดีกว่าผมบอกเลยว่ารหัสสุดท้ายทีอะไรเนี่ยของขลังเนี่ยมันมีทุกทีโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูรหัสสุดท้ายกันครับโอเคทุกคนเรามาถึงรหัสสุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สูตรจากคุณณัฐพลนะครับผมนะครับคือ1นะครับผมพิมพ์คำว่าอ้นใจเกเรนะครับอ้นใจเกเรเหรอนะแล้วก็2กดสุ่มนะครับแล้วก็ผลที่เขาเคลมมาคือได้เงาพระมืดแมกมาฟินิกโอเคได้เลยน้องเคลมมาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จัดให้เลยนะครับผมให้พิมพ์คำว่าอ้นใจเกเรนะครับอ้นใจเกเรไออ้นเหรอไออ้นมันใจเกเรเหรอทุกคน <laughs> ไอจริงว่ามันใจเกเรเหรอ มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาพิมพ์กันเลยนะครับ พิมพ์ก่อนนะครับว่าอ้นใจนะครับแล้วเขาก็จะมีขีดตรงนี้นะครับเกเร นี่เดี๋ยวเกเรคือไออ้นมันใจเกเรอะไรเนี้ยโอเคครับนี่อ้นใจเกเรโอ้ my god คิดถึงพี่โตกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็2กดสุ่มนะครับได้เลยกดสุ่มไปทุกคนเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับอ้าวอันนี้มันคือมาทำไมเนี่ยโอเคจะไปแล้วนอกฟูดแล้วกดบายไปเลยทุกคน let's go ปึ๊บโอ้โหน้องโอ้ป่นชอบโอ้ป่นชอบโอ้เกลือนะเนี่ยทุกคนเกลือมากโอ้เกลือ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 โอ้ยอันนี้สูตรนี้ไม่ได้เลยสงสัยอ้นมันโมโหผมนะมันให้ผลชอบผมมานะ <laughs> อ้นบอกอะไรวะอยู่ดีมาบอกกูใจเกเรนะครับนี่ผลเกลือมาผลนี้นะครับโอ้จบแล้วจบแล้วผลชอบจบแล้วโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ทุกคนครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนผมจะเสียดาย2ผลแรกมากเลยนะครับทุกคนเป็นผลที่ดีนะครับผมแต่ว่ามันแบบ Roblox crash อะแล้วคือมันหลุดเซิร์ฟไปนะครับผมคือคนที่แบบมันอยู่ในเซิร์ฟนี่คือออกหมดเลยนะครับผมก็คือตอนแรกผมใช้รหัสดีนนะครับก็อยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับแล้วก็ใช้แบบอีกโน้ตบุ๊กเป็นการ on ไว้นะครับแล้วอยู่ดี Roblox crash เฉยแล้วผมก็เปลี่ยนรหัสอยู่แล้วเรียบร้อยเลยผลปิวแต่วันนี้ก็ยังได้ฟินิกซ์นะครับผมก็ ยังดีนะก็ดวงดีอยู่นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวใครที่มีสูตรเด็ดๆเจ๋งๆที่เวล1ทำได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยแล้วขอพิมพ์ให้ละเอียดหน่อยนะผมจะได้ทำแบบว่าไม่งงนะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับใครกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็รอเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะลงคลิปที่เล่นกับแฟนนะครับใครอยากดูเนี่ยรอดูได้เลยนะครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม